โยมไม่อยากนั่งมันจะสั่งให้นั่ง ถ้าคุณจิตคุณหมุนเข้าสู่เส้นทางถ้าสมมติว่าโยมจะบรรลุชาตินี้นะสมมตินะ มันสั่งให้นั่งคุณก็ลุกไม่ออกหรอกนั่งนั่นเนี่ย มันสั่งให้ลุกยืนก็ต้องลุกฝืนไม่ได้เด็ดขาดตอนนี้ใจมันสั่งแล้วกายเป็นทาสมันแล้ว ใจสั่งมาแล้วเห็นไหมมีจิตมีมโนนะ มโนปุพังคมาใจเป็นใหญ่ ใจจะใสเป็นแก้วเป็นเพชร มีอานุภาพปัญญาญาณสูง พอมันฉายรังสีให้พิจารณาให้จิตพิจารณาแหละทีเนี้ยมันจะปล่อยปัญญามาให้จิตแล้วทีเนี้ย จิตมันจะพิจารณาเองอ๋อมองไปกระดูกก็ละลายหมดมองไปไหนก็ละลายหมด มองไปบ้านมองไปตำแหน่งแห่งหนที่เราคิดอยากได้ละลายหมดเลยอันนี้ระบบบรรลุธรรมนะ พอมันพิจารณาจนหมดสิ้นแล้วเนี่ยทีเนี้ย ถ้ามันต้องอีกใช้คะแนนเดินมันก็จะสั่งเราใช้คะแนนยืนมันก็จะสั่งเรา ตอนนี้คุณจะคิดอะไรไม่ออกเลย อยากคิดยังไงก็คิดไม่ออกแล้วทีนี้ มันหลุดจากความคิดแล้ว หลุดจากโลกีแล้ว จากนั้นเมื่อมันอ่านออกเสร็จ จิตก็โอ้เราหลงมานานเนาะแบบนี้ เห็นหมดเลย แต่นั้นจิตก็สลัดขันธ์ห้าตัดเป็นสมุจเฉทประหารแหละมันเป็นเองหมดเลยโยม จากนั้นมโนตัวนี้หมดหน้าที่ จะมีจิตดวงใหม่ขึ้นมาทีนี้จิตดวงใหม่เรียกโลกุตระจิต บรรลุอรหันต์แล้วอันนี้นะโอ้มองโลกหมดแล้ว โลกุตโลแปลว่าโลก กุตระแปลว่าอุดร อุตระแปลว่าอุดร โลกุต เขาเอาตัวเอาอ่างออกเอากอไก่แทน โลกุ เอาตอเต่ารอเรือไว้ เป็นกุตระ ถ้าอ่านอุตระอย่างเดียวแปลว่าเหนือ อ่านโลกอย่างเดียวแปลว่ามืด คับแคบด้วยโลภด้วยโกรธด้วยหลง นี่คือโลก แต่ตอนนี้มันไปเป็นเหนือธรรมเหนือโลก คือเหนือโลภเหนือโกรธเหนือหลง ถ้าเราเข้าถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าสมมติเราเป็นอรหันต์แล้วเนี่ยเอา เราจะไม่เก็บความจำอะไรเลยนะ ใครพูดอะไรมาเนี่ยไม่ได้เก็บไม่มีแฟลชได้ไม่มีฮาร์ดดิสก์เก็บ มันจะเข้าคลังเข้าไปในคลังมโนทั้งหมด ต่อเมื่อคนมาถามหลวงพ่อทำข้อนี้เป็นยังไง โลกุตระจิตจะสั่ง จะเบิกความรู้ขึ้นมาเลยมาพูดให้พวกเราฟัง เห็นไหม อรหันต์ร้องไห้ ตัวอรหันต์ไม่ได้ร้องไห้หรอกพวกเราตัวขันธ์ห้ามันสะเทือนเอง คือเวลามีเรื่องเสียใจมากระทบหูปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันสะเทือนมันจะเบ่งน้ำร้ายคือน้ำตาออกมาก่อน มันเป็นพวกขันธ์ห้าทำงานเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับจิตที่บรรลุ นึกออกไหม
ครับ
จินตนาการออกไหม
ครับเคยเป็น
แต่ถ้าบางคน ถ้าบางคนเนี่ย ก็ยังไม่ถึงอรหันต์หรอก เรื่องอรหันต์ไม่ต้องคิดพวกเราอนาคาไม่ต้องคิดเพราะถึงเวลาจริงมันไม่มีทั้งอรหันต์มันไม่มีทั้งอนาคา เดี๋ยวคุณถ้าคุณถึงอรหันต์คุณรู้เองหมดแหละแล้วคุณไม่อยากอยู่หรอกเพศเนี้ย มันไม่อยากอยู่ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ เสพกามก็ไม่มีแล้วอ่ะ แล้วมันรู้โดยว่าถ้าเราอยู่เนี่ย เมียเราเพื่อนเราไม่รู้ว่าเราหมดแล้วกิเลสเนี่ยมันมาใช้เรามันมาตบหัวเราเนี่ย มันลงเวจีเนี่ย เมื่อคนหมดกิจเนี่ยมันไม่อยู่ มันไม่ใช่ว่าดัดจริตไม่อยู่นะคือมันไม่อยู่อ่ะ มันจะรู้เองว่าเราเกิดมาเช่นนี้ เราเป็นอรหันต์ประเภทอยากเผยแผ่ธรรม มันก็จะกำหนด รู้ว่าอายุเหลือเท่าไหร่ อ๋อเหลืออีก10 ปี จากนั้นก็ออก ไปโกนหัวบวชจึงจะอยู่ได้ ถ้าไม่โกนหัวบวชเนี่ยกายหยาบเนี่ยมันรับรองรับอรหัตผลไม่ได้ และอีกอย่างมันไม่มีเหตุผลจะอยู่มันอยู่ไปทำไม หมดภารกิจแล้ว อยู่ไปคนไม่รู้ก็จะเป็นบาปเวลามาว่าเราใช่เรา มันไม่มีความอยากอะไรแล้วเนี่ยมันเหลือแต่หน้าที่เราตั้งใจมาชาติหลายๆชาติว่าถ้าเราเป็นอรหันต์แล้วเราจะเผยแผ่คำสอนพระเจ้า อ๋อเหลือ10 ปีจากนั้นก็ มาครองเพศบรรพชิต อันนี้แหละที่บอกว่าถ้าคนธรรมดาถ้าอย่างโยมเป็นอรหันต์เมื่อไหร่โยมจะได้โยมอยู่เพศคฤหัสถ์อยู่ได้แค่7 วัน เมื่อครบวันที่7เนี่ยโยมจะนิพพาน คือมันหมดหน้าที่ก็ไม่รู้อยู่ทำไมไงโยม มันนิพพานไปเองแต่ถ้ามานี่มีหน้าที่คุณก็ต้องไปสวมเครื่องแบบ เป็นพระภิกษุสงฆ์ ไปเป็นเนื้อนาบุญแหละทีเนี้ย แต่บางคน อาจจะเคยเรียนอาจจะเคยได้ดูรายการของอาจารย์ท่านหนึ่งที่บอกว่ามีเป็นหนี้ แล้วทำสมาธิหมดหนี้ได้นะ ก็ไปแนวนี้เลยโยม ถ้าไปถึงตรงจิตสั่งได้เนี่ยมันจะรู้เองมันจะรู้เองจริงๆ บางคนเห็นเลขขึ้นมาเนี่ยพอคิดจะบอกใครซื้อเนี่ยซื้อปั๊บไม่ถูกหรอก แต่ถ้าเห็นแล้วมันลอยขึ้นมาแบบนี้ก็เขียนไว้แล้วแต่ใครจะซื้อถูก ตัวเองจะบอกใครไม่ได้เลยเพราะมันจะเจือกิเลสละ ถ้าไปจิตเจอจิตตรงนี้แหละจิตที่มันว่างแล้วนี่แหละ มันไม่มีคิดมันความอยากรวยอยากอะไรมันไม่มีเลยมันไม่กังวลนะ แต่มันมีกำลังความคิด มีกำลังบางอย่างขึ้นมาเลยเราสั่งเลยไอ้จิตเอ๋ย เจ้าจงไปตามเอาบุญมา ให้นึกถึง พระศรีอานนะ นึกถึงพระพุทธสารามนะพระสิทธิโกศลนะ ถ้าเป็นบำเพ็ญอยู่ในโน่นดุสิต เราแตะบุญของเราที่ทำไว้ทั้งหมดทั้งมวลแตะปั๊บสั่งเลย มันจะดึงบุญเก่าลงมาใช้เลยทำให้เรามีทางได้เงินหมดหนี้หมดสินได้ นี่คือ อำนาจของพลังจิต แต่นั้นช่วงที่เราเข้าไปนี่ทุกคนเจอแน่เพราะมันแดนลับแล เดี๋ยวมีเสียงโน้นมีเสียงนี้เวลามีเสียงคนจะต้องหาครูบาอาจารย์หานายพรานที่ชำนาญทางว่านี่หนูเห็นแบบนี้คืออะไรคะต้องไปถามนะ และจำไว้พวกเราเมื่อจิตสงบเมื่อไหร่แล้ว อย่าไปยกพิจารณาเด็ดขาดห้าม ไม่งั้นคุณไปไม่รอด เห็นไหมรอดที่ไหนอ่ะวันนี้นึกอยากเอาอะไรก็มาพิจารณาก็เอามาไง <laughs> รอดที่ไหนอ่ะวนเวียนอยู่ในอนุบาลนี่แหละเลยขึ้นประถมไม่ได้สักทีไง ใช่ไหมนะเข้าใจไหม
ใช่ครับ ผมมีคำถามอีกคำถามหนึ่ง ที่หลวงพ่อพูดว่าวิ้งวิ้งนะครับผมมีอาการ ซึ่งหลังจากภาวนาแล้วอะบางทีผมก็จะนอนพักเบรกก่อนไปภาวนาผมก็สวดมนต์ไหว้พระปกติ หรือแม้แต่ผมไปทำบุญหรือว่าไปไหนก็แล้วแต่หลังจากปฏิบัติหรือว่า นั่งเล่นหรือนอนส่วนมากผมจะเป็นตอนนอน บางครั้งเนี่ยผมจะนอนปุ๊บ มันจะวิ่งที่หัว แล้วก็ บางครั้งน้อยมากที่ผมกำหนดแล้วให้มันเกิดมันวิ่งวิ่งเสร็จปุ๊บ มันเหมือนกับ จิตจิตหนึ่งครับมันออกจากร่างกาย ผมถ้าผมห่มผ้าห่มเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าผ้าห่มขยับ มีบางครั้งอะเอ๊ะ มันจะหลุดเหรอมันใช่เหรอผมลืมตาดู แต่ร่างผมนอนอยู่ที่ แต่อีกตัวหนึ่งอะมันออกมันจะออก
ก็จิตเรานั่นแหละ สติมันควบคุม ไม่ทัน
ครับ
จิตมันเร็วกว่ามันก็เลยลุกมาแต่จิตคือกายละเอียดนั่นแหละ
ครับ
กายที่ไปเกิดมาเกิดก็กายอันนี้แหละ มันยังไม่ได้สมานกายหยาบมันก็เลยลุกมาโดดๆของมันบึ้งออกมางั้นน่ะ
ครับ
อ๋ออาการนี้มันเกิดจากอะไรครับ อดีตชาติหนูเราเคยฝึกอภิญญาได้เคยถอดกายหยาบละเอียดได้ไงมันยังค้างอยู่
ครับ
มันลื่นมาปวนแปรเนี่ย เอาวิธีทำไงเข้าให้มันสมานให้มัน smooth ไปถึงจุดการหลุดได้หรอครับ ต่อวิชาชาตินี้ซะโดยไม่ต้องคิดอะไรอีก มันจะวีดตรงไหนพูดไม่ต้องไปสนไม่ต้องห้ามกำหนด
ครับ
ประคองใจรู้อย่างเดียวพอ และไม่ต้องใช้ครับและไม่ต้องใช้คำว่ารู้รู้เข้าไปอีกด้วยตัดคำว่ารู้ด้วยแต่คำว่ารู้ในความรู้สึกเนี่ยรู้มันเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมัน
ครับ
เราทำใจเป็นกลางๆสม่ำเสมอเรียกว่าสมาธิเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา
ครับ
เดี๋ยวมันจะสมานแล้วมันจะทำงานของมันเองระบบขันธ์ห้านั่น ร่างกายเราเป็นเครื่องยนต์กลไก
ครับ
เสียงวีดวีดวัดไว้เนี่ยคือระบบไฟฟ้าในร่างกายอะไรทั้งหมดนั่นแหละ มีเสียงพวกเรา เสียงสมองเสียงคลื่นต่างๆที่อยู่บนเอกภพเนี่ย มันเราได้ยินหมดเมื่อเราสงบจิตได้จิตที่ไม่ไปยุ่งกับขันธ์ห้าได้ มันจะเห็นเหมือนเราไปนั่งในดวงแก้วใสๆใหญ่ที่สุด ดวงแก้วอันนี้ก็แปลกมากเรานั่งเราไม่ต้องหันไปมองเงี้ย มันเห็นหมดอะอะไรเงี้ย อุปมาเช่นนั้น แต่นั้นเราอยู่เฉยๆต่อไปนี้เฉยๆไม่ต้องไปเล่นกับคำภาวนาอะไรอีก จะดูลมเป็นมาตรฐานก็ดูไปเพื่อให้จิตมันมีที่เกาะเมื่อลงแล้วสงบแล้วปล่อยเนี่ย อื่นๆไม่ต้องไปยุ่งในกายมันจะแปรปรวนเปลี่ยนแปลงยังไงเขาทำงานเขาอยู่เขาเคลียร์
ครับผม
เครื่องยนต์เขากำลังเคลียร์
ครับ
อะไรยุ่งกับเขา เข้าใจไหมล่ะ
ครับผม
มันเคลียร์ แม่บ้านมันเคลียร์บ้านอยู่เราจ้างเข้ามาแล้วก็อย่าไปชี้ว่าเธอกวาดตรงนี้หน่อยเธออันนี้หน่อยเดี๋ยวเขาทิ้งไม้กวาดหนี <laughs> เข้าใจไหมล่ะ อ่ะใครมีคำถาม
เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวจะขอนิมนต์ถ้าไม่มีใครแล้วเดี๋ยวจะนิมนต์
ได้ เดี๋ยวเสร็จพิธีก่อนเดี๋ยวเสร็จพิธีก่อน โน้ไม่ทั้งกลาง เพราะฉะนั้นเราภาวนายังไงมีอะไรต้องถามนะพวกเรานะ อย่าเก็บไว้ในใจ ไม่งั้นเราจะไปไม่รอด
กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ ขออนุญาต ขอความเมตตาหลวงพ่อค่ะ คือตอนที่ปฏิบัติอะค่ะ ตอนยืนนะคะลูกไม่ได้หลับตาค่ะหลวงพ่อ แล้วก็เห็นข้อบกพร่องของตัวเองก็คือลูกเผลอ เอาจิตออกไปค่ะ ทำให้ลูกล้มลงค่ะ แล้วพอมานั่งใช่ไหมคะ ก็ทำอย่างที่เคยปฏิบัติก็คือหายใจเข้าไปให้ลึกถึงท้อง แล้วก็ไล่ขึ้นมาด้านบนอย่างเงี้ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้ว ก็มีอาการปวดขาค่ะ ปวดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ลูกก็เลย ภาวนา ค่ะ ภาวนาก็คือรู้ว่าปวด แต่ลูกก็ภาวนาไปเรื่อยๆค่ะ พอมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว มันหายใจแบบหายใจเร็วเร็วและแรงค่ะ แล้วก็รู้สึกชาไล่มาตั้งแต่ขาขึ้นมาที่ท้อง ขึ้นมาที่ลิ้นปี่ ขึ้นมาที่หน้าอก หูดับ แล้วก็ชาไปหมดเลยค่ะ แล้วลูกก็หายใจเรื่อยๆอะค่ะ จนมันรู้สึกว่าเป็นหายใจเฮือกสุดท้ายที่เราหายใจเข้าไปลึกๆ แล้วเราก็หยุดหายใจเลยค่ะ มันหยุดอยู่สักพักหนึ่งใหญ่ๆอะค่ะ แล้วตอนที่หายใจออกค่ะ มันรู้สึกเหมือนกับว่า มันเป็นไอเย็นๆ เหมือนน้ำแข็งที่มันออกมาจากจมูกเรา แต่ว่ามันออกมาจากตรงโพรงจมูกด้านหน้า ตรงศีรษะอะค่ะ มันเย็นๆแบบเหมือนตอนที่ให้ทำกรรมฐานน้ำเย็นนะคะ แต่ว่าลูกไม่เคยได้ความรู้สึกที่มันอยู่ตรงหน้าผากค่ะ แล้วก็มันก็รู้สึกว่ามันเย็นแบบ เย็นสบาย แล้วเหมือนกับ ลมหายใจเราหายไป ชั่วขณะหนึ่งค่ะ แล้วเสร็จแล้วอาการช ก็ค่อยๆรู้ตัวแล้วก็ลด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 ลงมาเรื่อยๆอะค่ะจนหายชาทุกอย่าง เจ้าค่ะ
แล้วไง
ลูกมีข้อสงสัยในการปฏิบัติคือจากความเย็นที่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ มันคืออะไรลูกไม่เคยเจอค่ะ
คืออะไร อ่ะทีนี้ก็ จะ อธิบายให้ฟังกัน ใครขับรถยนต์เป็นบ้างในนี้ยกมือขึ้น ใครเห็นเครื่องบิน ใครเคยนั่งเครื่องบินบ้างอ่ะ ยกมือ จะเป็นเครื่องบินหรือรถยนต์ก็แล้วแต่เนาะ เครื่องบินรถยนต์ยานอวกาศเรือดำน้ำ ปืน คอมพิวเตอร์วิทยุโทรศัพท์โซเชียลอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันมาจากไหนพวกเรา มาจากไหน มาจาก มโนเราทั้งหมด ที่ออกแบบมา เห็นไหมปัญญาของมโนจิตเรามโนปุพังคมาเราเนี่ยปัญญาเลิศมาก ในการสั่งงานออกมาเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ที่เขาคิดค้นเครื่องยนต์กลไกเทคโนโลยีเนี่ย ทำไมพวกเขาหัวฟูกันเป็นแถว หน้าตาแก่กันเป็นแถว เขาไม่มีเวลามาดูแลตัวเองหรอก เขาจะจ่ออยู่กับงานนั้นเป็นสมาธิจิตอยู่อย่างนั้น คิดสิ่งหนึ่งได้แล้วมันจะค่อยคิดได้เรื่อยๆ เหมือนดร.สตีเฟนฮอกกินเนี่ย ความจริงความพิการของผมเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสของผมมากเลย ทำให้ผมมีเวลาอยู่กับตัวเองมาก เห็นไหมเขาใช้วิกฤตมาเป็นโอกาส แล้วเขาก็เป็นคนพบทฤษฎีหลุมดำ แล้วก็ต่อยอดบิ๊กแบงต่อยอด ความเป็นพันธภาพ ของพลังงาน ที่อัลเบิร์ตเขาได้ค้นพบ แม้กระทั่งตอบโจทย์เรื่องควอนตัมอะไรต่างๆ ซึ่งเอาไปมาแล้วที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสรู้มาก่อนหมดเลย แล้วก็อธิบายชัดหมดเลย เพราะฉะนั้น เครื่องยนต์กลไกที่หลวงพ่อถามพวกเราเนี่ยแม้กระทั่งสิ่งที่เราใช้อยู่ มันก็มาเกิดมาจากจิตของเราล้วนๆเลย เพราะนั้นคอมพิวเตอร์ต้นแบบเครื่องบินยานอวกาศอะไรต่ออะไรที่เป็นต้นแบบมันคือร่างกายเรา จิตเรามโนเราที่อาศัยคลื่นมันสมองเส้นประสาททำงานคิดค้นออกมา ขนาดออกมาเป็นคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ทุกวันเนี่ย นึกว่าน่าอัศจรรย์แล้ว แล้วคอมพิวเตอร์ต้นแบบล่ะจะอัศจรรย์มากขนาดไหน เพราะนั้นระบบการทำงานเครื่องยนต์กลไก ในนวัตกรรมอะไรต่างๆเนี่ย ร่างกายมันทำงานแบบไหนร่างกายเราก็ทำงานอย่างนั้นแหละแต่ร่างกายเราทำงานลึกล้ำกว่า อย่างรถยนต์ เมื่อเราตอนเราสตาร์ทเป็นไงล่ะเครื่องมันจะสะบัดใช่ไหมหลวงพ่อเคยไปยืนตอนเขาซ่อมรถ เขาเปิดกระโปรงขึ้นมาแล้วก็บิดกุญแจใช่ไหม เฮ้ยเครื่องยนต์มันสะบัดแรงขนาดนี้เลยเหรอ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย เหมือนกันเมื่อเราจิตกำลังจะเป็นสมาธิมันจะสะบัด บางคนปุ๊บปุ๊บ นั่นแหละมันกำลังสันดาปของมันอยู่ แต่พอมันติดตึ้งเครื่องยนต์ก็เริ่มนิ่งแล้วถึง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 มันรันอะไรทีเนี้ย จากนั้นมันก็ส่งน้ำมันส่งขึ้นอะไรต่อไปไปทั่ว แล้ว พอรถจะออกจากแหล่ง มันก็มีการเหยียบคันเร่งเครื่องยนต์ก็จะมีเสียงดังขึ้น เครื่องบินมันจะมี2เครื่องยนต์4เครื่องยนต์8เครื่องยนต์แล้วแต่ขนาด 8เครื่องยนต์มันก็สตาร์ทก่อน2เครื่องยนต์ ระหว่างรันเวย์ จากนั้นมันครบรอบมันก็เครื่องยนต์ชุดที่2เครื่องยนต์ชุดที่3แหละ จากนั้นพอมันจะขึ้นทะยานขึ้นฟ้ามันก็บิดเครื่องยนต์ตัวสุดท้ายขึ้นอีก ทำงานเป็นระบบทั้งหมดเลยทีนี้ ถ้ามันเปิดพร้อมกันน่ะเครื่องบินก็ระเบิดทีตัวถังมันน่ะ สังเกตไหมเวลาเครื่องบินจะทะยานขึ้นฟ้าน่ะดังมากเลยนะ เขาเลยให้เราใส่หูฟังไว้นะ แรงอัดอากาศต่างๆจิตที่มันจะทะยานเข้าสู่ แดนสุญญตาก็เหมือนกัน พอเราใกล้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 จะไปเข้าสู่จุดที่ทิ้งขันธ์ห้าเนี่ยว่าลมหายใจเราจะถี่ขึ้นเรื่อยๆปุ๊บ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 เลยแหละ บางคนจะเริ่มอึดอัดก่อนเริ่มเหมือนหายใจไม่ออกก่อนบางคนนะก็กลัวตายหายใจก็กลับมาใหม่เครื่องยนต์ก็ดับ ถ้าภาวนาพุทโธล่ะ พุทโธก็จะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้นแหละ ถี่ขึ้นจนมัน หลุดไปเลย เสียงระเบิดในหัวเราปึ้งเหมือนโลกแตกก็มี นั่นนี่แหละมันทะยานเข้าสู่ห้วงอวกาศแล้ว มันกำลังวิ่งเข้าสู่สุญญตาแล้ว อาการที่เราเจอเจ็บปวดของพวกขันธ์ห้าทั้งหมดเลย อาการที่ บิลเลอร์พูด ให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยที่มันหายใจถี่ๆอันนั้นแหละคือจุดระเบิดที่มันกำลังทำงานอย่างเข้าสู่ระบบแล้วมันก็พอมันสุดขีดมันตัดเลยลมหายใจเหมือนมันตัดน่ะแต่ลมหายใจปกติเรายังหายใจอยู่ ลมหายใจที่เห็นยังมันคือระบบขันธ์ห้า พอมันตัดปุ๊บเนี่ยเย็น เย็นสบายขึ้นมาเลยเห็นไหม เพราะว่าจิตไปรวมเป็นหนึ่งแล้ว จิตอะไรมันไปรวม ก็จิตออกทางตาเรียกว่าจักขุวิญญาณ จิตออกทางหูเรียกว่าโสตวิญญาณ จิตออกทางจมูกเรียกว่าฆานวิญญาณ จิตออกทางลิ้นเรียกว่าชิวหาวิญญาณ จิตออกทางกายเรียกว่ากายวิญญาณ จิตออกทางใจเรียกว่ามโนวิญญาณ หกดวงนี่มันจะไปรวมอยู่มหาจิตมหาสติเราข้างใน ระบบมันก็อย่างเป็นอย่างที่เบียร์ เลอพูดเป็นอย่างนั้นเนี่ย เห็นไหมสังเกตไหมถ้าจิตเราออกข้างนอกล้มตึงเลย มันขาดการควบคุม เราจึงไม่ส่งใจออกข้างนอกไง ไม่ส่งออกข้างนอกอยู่ข้างใน ทีนี้ทำไงต่อดีคะถ้าจะถามหลวงพ่อบีหรือมาต้องทำอะไรแล้วบีก็ เข้าข้างในเลย เข้าข้างในอย่างเดียวลึกลงไปข้างในทำอย่างนี้อย่างเดียว แม้แต่ยืนก็แทงลงไปอย่างนี้เหมือนกัน ยืนก็มันจะอยู่มั่นคงเลย เอาละ แต่พอเรานั่งเลยมันเข้าเลยก็นั่งเลย ก็ไม่ต้องห่วงยืน เพราะเข้าได้แล้ว นึกออกไหม จุดประสงค์ทุกคนจะมาจุดนี้พวกเรา เมื่อถึงตรงนี้เราไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยแต่ไม่ต้องทำอย่างอื่น แทงเข้าไป เพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เขาทำงาน ร่างกายมันธาตุสี่ธาตุหกที่หลวงพ่อพูดเบื้องต้นน่ะเอาธาตุหกมีอะไรบ้างธาตุหก
ตาหูจมูก
นะ
ตาหูลิ้นจมูกกายใจ
ธาตุหกก็คือหนึ่งธาตุดิน สองธาตุน้ำ สามธาตุไฟ สี่ธาตุลม ห้าธาตุอากาศหกธาตุวิญญาณ นี่กายเราอาศัยธาตุหกอยู่ มันจะสัมพันธ์กับโลกทั้งหมดธาตุหกเนี่ยเราอย่ายุ่ง ในขณะที่เราพยายามรวมจิตเป็นหนึ่งนั่นแหละมันจะเกิดแรงโน้มถ่วง ความเจ็บความปวดนั่นแหละคือแรงโน้มถ่วงไม่ให้จิตเราหลุดออกไป แรงโน้มถ่วงพวกนี้คือพวกขันธ์ห้าทั้งหมดทั้งมวลมันดึงไว้ เราจึงจำเป็นต้องดูลมลึกๆหรือดูน้ำเย็นลึกๆถ้ามันได้เข้าครั้งหนึ่งครั้งสองแล้วครั้งต่อไปง่าย ถึงยืน ก็เข้าอย่างนี้สูดลึกขึ้นลึกลงดูร่างกายให้ครบถ้วนแล้วก็มา ตึงแม้จะอยู่ฝ่าเท้ามันก็ตึงอยู่ที่นี้แหละ อยู่แต่ข้างในนี่แหละเข้าให้มันคล่อง ให้มันหมุนอยู่ตรงนี้แหละ หมุนจนกระทั่งแตะพลังงานจักรวาลได้ทีนี้มันจะออกไม่ออกมาแล้ว มันก็จะทำงานของมันละ เข้าใจไหม มันเหนือวิทยาศาสตร์นะพุทธศาสตร์นะ วิทยาศาสตร์มาออกมาจากความรู้จากจิตนะจิตความรู้จากจิตเรียกว่าจิตศาสตร์ จิตศาสตร์ความรู้ออกมาจากพุทธศาสตร์ พุทธะคือหลุดจากกิเลส จิตหลุดจากกิเลสเรียกว่าพุทธะ เมื่อจิตออกจากกิเลสมันจึงไปถึงความรู้ เรียกว่าจิตศาสตร์ ไปจนถึงมโนศาสตร์ความรู้จากปัญญาแท้จริงขึ้นมาเพื่อทำลายภพชาติ มันเป็นไปเองแหละเมื่อถึงตรงนั้นถ้าบารมีเราถึงแล้วมันเป็นไปเองหมด ทุกคนใกล้แล้วทุกคนในเนี้ยนะ แต่ระหว่างทางเราก็ต้องมีรวยต้องหมดหนี้ ให้หมดหนี้มีสิน ถ้าเราทำงานอยู่ก็ใช้ระบบนี้แหละทำงาน มันจะไม่มีช่องว่าง ตอนนี้เรามีช่องว่างอยู่สองช่องหน่อย เช่น ฝ่ายมูก็จะมูไปเลยใช่ไหม ฝ่ายบรรลุธรรมก็จะบอกให้ตัดกิเลสอย่างเดียว ถูกต้องทั้งสองทาง แต่ถ้าให้มัน smooth ต้องอยู่ตรงกลาง เราต้องเข้าใจว่ามูมันมูแบบไหนมันจึงจะสำเร็จ แล้วบรรลุธรรมมันถึงการของมันมันจะหมุนเข้าไปเอง แต่เราใช้ระบบการบรรลุธรรมเสมอเวลาปฏิบัติเนี่ยคือไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นในกายอันเนี้ย ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นในความโลภความอยากได้อยากดีอย่างเด่นไม่ให้ยึดมั่นแต่ตั้งแค่โปรแกรมไว้เฉยๆ ตั้งข้อมูลไว้เฉยๆ เดี๋ยวเขาทำงานเอง เข้าใจไหมล่ะ แค่นี้เอง เคล็ดลับนี้แค่นี้เองนะพวกเรา สุญญตาไม่ได้อยู่ไกลเลยไม่มีระยะทางกี่ไมล์ไม่มีกี่ล้านปีไม่มีนาฬิกา เราต้องหยุดเข็มนาฬิกา เห็นไหมพระอรหันต์หรือพระที่ทรงอภิญญาแล้วเนี่ย บางองค์ อายุหมื่นปีก็มี 5,000 ปีก็มี แล้วแต่เพราะท่านหยุดเวลาไงหยุดเวลาได้ไม่ให้กายเนี่ยมันเปื่อยไปตามกาลเวลา มันทำได้นะ เห็นไหมบางคนเราต้องสมาธิได้มันเข้าฌานได้ปุ๊บ5 ชั่วโมงเอ้า นึกว่า5 นาที เนี่ยมันหยุดเวลา ใช่ไหมล่ะ อ่ะมีคำถามอะไร
ขออนุญาตไปโรงพยาบาลค่ะ
อะไรนะ
ขออนุญาตไปโรงพยาบาลก่อนนะคะ
อ่ะทีนี้ใครมีคำถาม แล้วโยมนี่เป็นไงโยมเจี๊ยบ
ค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง
ฮะ
มันวูบไปเลยอะค่ะเหมือนจะเป็นลม
กรณีเดียวกับบีเลิฟเนี่ยแหละจิตมันข้างวูบไปข้างนอก
ขนาดแบบฝืนแล้วฝืนแล้วฝืนแล้วแบบจะล้มอย่างเงี้ยค่ะ ดีน้องเขามาจับพอดี
แล้วตอนนี้เป็นไงสบายอย่างตอนเนี้ย
เวลา ดีแล้วค่ะโล่งหัว
โล่งหมดแล้วนะเห็นไหม อ่ะทีนี้ มีคำถามเพิ่มเติมไหม ก็คงเข้าใจกันเนาะทุกคนเนาะ ไม่เข้าใจก็เก็บไว้ก่อน บางคนเกรงใจ อย่าเกรงใจนะถ้าเราเกรงใจเนี่ย เราจะไม่สามารถเข้าถึงตัวรู้ได้ นะครับ เวลาจะถามก็ถามครูบาอาจารย์ ตอนนี้เรามาอยู่ประทีปโลก เราก็ให้อยู่ประทีปโลก มีคำถามอะไรถามเลยจะถามหลวงพี่จะถามหลวงพ่อ จะถามครูที่หลวงพ่อมอบหมายลงมาเช่นแม่ชีได้หมดละ อันไหนท่านตอบไม่ได้ท่านก็จะส่งให้หลวงพ่อเองแหละ สรุปวันนี้ก็คือให้การปฏิบัติธรรมนั้นพวกเราอย่าคิดเยอะ อย่าคิดเยอะ อย่าป้อนข้อมูลไปใส่ Google ของเราให้มันเป็นตัวกูของกู อย่าใส่ เอาความว่างเข้าไปพระเจ้าก็บอกแล้วไง มัชฌิมาปฏิปทา วางใจให้เป็นกลางสม่ำเสมอนะปฏิปทาแปลว่า ความคิดนั่นแหละแปลว่า ใจอะใจที่มันตรึกไว้อะ มัชฌิมาคือกลางๆอย่าเอียงไปทางพอใจอย่าเอียงไปทางไม่พอใจ ท่านให้ดูลมท่านให้ทำอะไรก็ดูไปถนัดอะไรก็ดูไป มันจะเจ็บมันจะปวดเรื่องของมันอย่าไปยุ่งกับมันแค่นี้เอง ความรู้ที่เราฟังมาเรียนมา มันเป็นแค่ เปลือกมันเป็นแค่ชูรสเครื่องปรุงเฉยๆเรามากินอาหารจานเดียวเลยไม่ต้องไปรู้หรอกเป็นอะไร ถ้ามันอร่อยก็กินไปก่อน มันอิ่มมีวิตามินก็ใช้ได้ นะ ถ้าเรามัวไปนึกถึงเครื่องปรุงอยู่ เดี๋ยวเพื่อนแย่งกินหมดเลยทีนี้หมดเวลาแล้วร้านอาหารปิดแล้ว ปฏิบัติธรรมก็คือการชิมอาหารนั่นแหละ จุดประสงค์เดียวคืออิ่ม แต่ต้องเป็นอาหารที่มีวิตามิน โดยอย่าใส่อะไรเข้าไปเช่นอยากมีอภิญญาอยากมีหูตาทิพย์ตาทิพย์อย่าใส่เข้าไป แต่เราเอาอธิษฐานไว้ได้ตั้งโปรแกรมไว้ได้ตั้งเสร็จทิ้งออก เดี๋ยวมันทำงานมันเองเลยเมื่อถึงการมารู้ธรรมเมื่อไหร่ นะ ปุ๊บสำเร็จงานปั๊บมาเลยอภิญญาบางคนนะเพราะตั้งจิตเอาไว้ก่อน ไม่ต้องฝึกอะไรหรอกเสียเวลา เข้าสู่ทางลัดตัดเข้าสู่ความว่าง แต่ขณะเดียวกันเมื่อเราจิตว่างเมื่อไหร่แล้วอยากรวยมันรวยแน่ มันมีวิธีการของมันแหละ ปัญญามาเองมันมีอายตนะดึงดูดเองบุญเก่ามันจะมาเอง ไม่ต้องไปทำเรื่องเบิก แค่จิตเรามันสว่างว่างเย็นแล้วแค่ตึกบุญทำงานทันที เข้าใจไหมเรียกว่ากุศลนั่นเอง เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็เอาเท่านี้ เราจะสวดมนต์ช่วงเวลา 6:30ก็แล้วกัน นะครับ
เตรียมตัวบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบหลวงพ่อมั่นคงพร้อมกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
ขอเราเจริญในธรรมทุกๆคนเทอญ
สาธุ
เอาของเข้ามาได้